ว่าเสียงแหบแตกแล้วก็เสียงแหบแห้งนะครับ แต่เท่าที่ผมดูนี่มันไม่มีไฟติด LED นะ ไม่รู้ว่าไฟเข้าหรือเปล่านะครับเดี๋ยวแกะดูเลยนะข้างในนะครับ ภายในเครื่องนะครับเพื่อนๆเปิดฝาออกมาโอ้สุดยอดมากเลยเป็นภาคขยายที่ใช้ทรานเตอร์นะครับอยู่ตรงนี้เนาะ ตัวนี้ ใช้ไฟ 12 โวลต์ได้ด้วยนะครับแปลงไฟนะตัวนี้แปลงไฟนะนี่นะ นี่เห็นไหม นะครับ ไฟไม่เข้านะครับ เสียบปลั๊กไฟไม่เข้านะ แต่ลูกค้าบอกว่าเสียงแหบนะครับ ไฟไม่เข้าก็อาจจะเกิดจากสวิตช์ ก็เป็นได้สายขาดก็เป็นได้เพื่อนก็อาจจะต้อง มิเตอร์วัดนะฮะตั้งสักเคหนึ่งนะ เปิดสวิตช์ไว้นะครับมาดูหน่อย ไม่มีค่าโอห์มเกิดขึ้นเลย เดี๋ยวดูฟิวส์นะครับต่อไปมีฟิวส์ไหมเครื่องนี้โอ้มีฟิวส์นะครับมีฟิวส์ ฟิวส์จะอยู่ในดำๆโอ้ไม่มีฟิวส์นะครับไม่มีฟิวส์ ทำไมไม่มีฟิวส์ล่ะ เดี๋ยวฟิวส์มาใส่ก่อนนะครับไม่มีฟิวส์นะครับ ในเครื่องไม่มีฟิวส์ อาจจะมีการเอาฟิวส์ออกนะครับ ฟิวส์5แอมป์นะครับใส่เข้าไปแบบสั้นเดี๋ยวลองดูนะไฟจะเข้าไหม ลูกค้าแจ้งว่าเสียงแหบนะครับ แต่เปิดเครื่องออกมาไม่มีฟิวส์หรืออาจจะไม่ได้ใช้ในส่วนนี้อาจจะใช้ในส่วนของ12โวลต์นะครับ เดี๋ยวเสียบปลั๊กนะครับ ลูกค้าอาจจะไม่ได้ใช้หรือเปล่า ยังไม่มีความต้านทานนะครับ แล้วทีนี้เราก็ไปดูสวิตช์ ไปดูสายไฟนะเพราะว่าฟิวส์นี่ใส่แล้วนะครับ เดี๋ยวดูหน่อยนะครับ แล้วก็อาจจะต้องวัดตรงนี้นะครับเพื่อนๆวัดตรงหม้อแปลงเนี่ยฮะ แล้วก็มาดูตรงมาวัดตรงหม้อแปลงเลยนะครับสายสีแดงเขาเนี่ยเขามาเข้าที่สวิตช์นะครับ ถ้าหม้อแปลงเขาดีแล้วเนี่ย ถึงจะสามารถไปทำอย่างอื่นได้นะครับ ในที่นี้ไม่ได้นะครับเพื่อนๆ ไม่ได้นะครับหม้อแปลงขาดนะครับเพื่อนๆนะครับไฟไม่เข้านะครับมันจะเสียงแหบได้ไง ในเมื่อไฟไม่เข้า หรือใช้ในส่วนของ12โวลต์ นะครับ แล้วสถานีไฟไม่เข้าหม้อแปลงมีปัญหานะครับ ก็คงจะได้ดูในส่วนหม้อแปลงก่อนไหม นะครับหรือจะทำให้เครื่องเขาดังก่อนก็ได้ในกรณีที่ลูกค้าไปใช้12โวลต์แต่ลูกค้าไม่ได้แจ้งนะครับว่าใช้กับ12โวลต์ นี่คือการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะผมดูมันขั้วเขาหลวมอะไรหรือเปล่านะครับในหม้อแปลงเพราะว่าหม้อแปลงพวกนี้มันบางทีมันขั้วมันหลวมนะถึงจุดต่อสายนะครับ ทีนี้นะครับ แกะออกมานะเพื่อน ดูค่าโอห์มนะครับ เนี่ยครับ ไม่มีนะครับ ก็แสดงว่าในส่วนนี้หม้อแปลงมีปัญหาแล้ว แต่ก็ไม่ได้มี เขาเรียกอะไรอะรอยดำรอยไหม้อะไรเลย มันอาจจะเป็นที่ขั้วต่อหลวมหลุด แถวนี้นะครับ แต่ว่าลวดมันพันกันอยู่นะหม้อแปลงแบบนี้ดูยากหน่อย ก็ต้องรื้อออกมาดูครับ ไม่งั้นก็เปลี่ยนใหม่นะถ้ามีนะผมไม่มีนะ ไฟก็ นี่ครับ20 0 20นะครับไฟชุดเดียวนะครับ ทำการแกะพลาสติกออกนะครับก็จะเจอประมาณนี้ผมจะดูข้อต่อนะครับ จุดเชื่อมต่อนะฮะเนี่ยที่สายเนี่ยครับนะที่สายที่ผมขยับอยู่นี่นะครับ ทั้งสองเส้นนี้ฮะ จะเป็นไปได้ไหมนะครับหรือว่ามันจะต้องแกะออกมาแล้วพันเข้าไปใหม่ครับ มันเป็นอะไรที่อยู่ลึกเหมือนกันนะ เห็นไหมครับ ลวดก็พันทับอยู่นั่นนะครับ เราสามารถที่จะขยับลวดตัวนี้ออกมาแล้วก็จะเข้าไปดูที่จุดต่อได้ไหมนะครับ ลองดูนะ ทีนี้นะครับเพื่อนๆ ผมก็แกะตัวนี้ออกมานะครับ เอาสายก็ออกมาแหละยังไม่ได้ไปพันอะไรออกมามาดูก่อนว่า ตอนผมดึงออกมามันก็ดึงออกมาง่ายนะเพื่อนดึงออกมาง่ายเลยนะครับ ดูสวยงามเลยนะครับสวยงามเลยนะครับไม่มีรอยไหม้รอยดำอะไรเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูว่า ค่าโอห์มเป็นยังไงนะครับ ค่าโอห์มไม่ปรากฏนะครับ นั่นก็หมายความว่าในส่วนนี้นะครับขดลวดนะลวดเส้นข้างในนี่ครับปฐมภูมิเนี่ย ไพรมารีเขาเนี่ย ขาดนะครับ ขาดนะครับ โอ้โห ตัวนี้เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะพูดถึงเนาะ เรื่องใหญ่ตรงนี้ในการทำงานเหรอในการทำงานก็ใช่นะเพื่อน ในการทำงานนี้ก็ใช่ เพราะว่าการที่เราจะซ่อมหม้อแปลงตัวนี้ก็คือต้องเอาลวดนี้ออกแล้วก็มาดูขาดตรงไหน ถ้าเกิดว่ามันขาดอยู่ข้างในลึกต้องเปลี่ยนลวดเลย นะครับกดนี้นะ ทีนี้ในกรณีของผมนี่จะเกิดปัญหา จะมองไปถึงปัญหาแล้วนะทีนี้ ลวดไม่มีนะครับ ต้องไปซื้อลวดที่ร้านไดนาโมนะครับ เบอร์อะไรนี้เราก็ต้องดูตามนี้ นะครับแล้วก็ขอแบ่งลวด ต้องใช้เท่าไหร่ล่ะ นะครับใช้กี่เมตรล่ะ ส่วนมากเขาจะขายชั่งกิโลนะเป็นขีดเป็นอะไรนะให้นะครับ นั่นก็หมายความว่าเราซื้อลวดมา ขีดละเท่าไหร่แต่ก่อนนี้ขีดละ50ถึง60 80อะไรเนี่ยนะครับที่เคยซื้อมา แล้วทีนี้มันใช้เท่าไหร่ล่ะ นะครับ เพราะว่าผมไม่ใช่มืออาชีพที่จะมาทำหม้อแปลงนะพูดถึงนะไม่ใช่มืออาชีพนะถ้ามืออาชีพจะมีลวดทองแดงไว้สำรอง แต่ผมไม่ใช่มืออาชีพทางด้านหม้อแปลงครับ และทีนี้ถ้าเกิดว่าจะให้ง่ายขึ้นกว่านี้ ก็ต้องซื้อหม้อแปลง มาใส่ไป หม้อแปลงถ้าเป็นแบบนี้ก็น่าจะประมาณสัก400แถวแถวนี้นะราคานะครับ400นะครับ แล้วก็โวลต์ก็อาจจะไม่เป็น20นะอาจจะได้18ไม่งั้นก็24เลยนะครับแล้วแต่จะมีนะครับ จะประมาณนั้น แล้วทีนี้มันจะเป็นปัญหาต่อไปอีกก็คือว่าแอมตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเนี่ยมัน นะครับมันจะซ่อมไปกี่บาทล่ะ นะครับบางครั้งบางทีคิดค่าแรงบวกค่าอะไรเข้าไปแล้วเนี่ยเพิ่มเงินอีก100 200ได้เครื่องใหม่ก็มี นะครับมันก็เป็นอย่างนั้นด้วยนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับในส่วนของงานนี้นะครับจะต้องพักไว้ก่อน นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้คุยกับลูกค้าว่าจะต้องมีงบประมาณในการซ่อมเท่าไหร่ ลูกค้าก็แค่บอกว่าถ้ามันหมดมากเกินไปนี่ก็จะไม่ซ่อมอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็ได้ยินคำนี้ แว่วๆอยู่ ลูกค้าพูดมาว่า เครื่องนี้ถ้าเสียมากจะไม่ซ่อมแต่ถ้าหมายความว่าหม้อแปลงตัวนี้เสียเนี่ยมันน่าจะมีการเช็คก่อนหน้านี้แล้วนะเพราะว่า ในส่วนของไอ้เจ้าตัว ฟิวไม่มีมานะ ก็น่าจะพักการซ่อมไว้ก่อนนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าซ่อมเดี๋ยวผมจะหาหม้อแปลงมาใส่ หรือว่าจะพันหม้อแปลง ใหม่ อะไรเงี้ย เดี๋ยวค่อยดูช็อตต่อไปแต่นี้ผมเล่าให้เพื่อนฟังนะครับว่าการเช็คหม้อแปลงก็อยู่ประมาณอย่างนี้นะครับจะไม่รื้อออกมา คนนี้จะยังไม่ทันรื้อออกมาจะดูอย่างนี้ก่อนมันก็ดูสวยแหละแต่ไม่รู้จะขาดข้างในยังไงเพราะว่าลวดตัวนี้มันเป็นลวดแบบขั้นเทพ ลวดขั้นเทพ นะครับ นี่เล่าให้เพื่อนฟังนะครับงาน Electronics ก็เป็นแบบนี้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าโอ้โห งานทุกงานมันจะได้มั้ยไม่ใช่มันก็มีบางอย่างที่มันไปไม่ได้ มันไปไม่ได้ก็เพราะว่ามันไม่มีอะไร สองต่อมาก็คืออะไรมัน การดำเนินการมันค่อนข้างสูงนะ บางทีเนี่ยเพื่อนๆนะ เพื่อนๆพันหม้อแปลงตัวนี้นะ มันไม่ได้ใช้เวลาเร็วเลยเนี่ย เพื่อนๆต้องทดเวลานะฮะในการที่เอาลวดนี่ออกนะครับ แล้วก็ไปเอาลวดข้างในนั้นออกแล้วก็พันเข้าไปใหม่ตามจำนวนรอบนะครับเพื่อนๆก็คำนวณแล้วก็พันเข้าไปตามจำนวนรอบ ในการพันเนี่ยเพื่อนจะต้องมีท่านเพื่อนทำแบบ เคยสานแหนะสานแหนะเพื่อนอุปกรณ์แบบนั้นเลยเนี่ย เอาลวดก็ไปใส่ในอุปกรณ์สานแหนะ <laughs> ถ้าก็มาพัน นะครับพันไป บางครั้งบางทีบางคนทำเล่นไปเนี่ย เป็นวันนะครับนี่หม้อแปลงเนี่ยพันขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าไม่ใช่มืออาชีพถ้ามืออาชีพง่ายหน่อยมีลวดแต่นี้มันต้องไปล้อหาซื้อลวดอีก ไป 3-4 ที่ไม่มีลวดเบอร์นี้ก็มีนะครับ เพราะว่าแถวนี้มันก็เป็น ร้านมอเตอร์ร้านไดนาโมนะครับ ลวดที่ทางร้านไดนาโมทางด้านร้านมอเตอร์ที่มีที่จะไปขอซื้อเขาเนี่ยเขาก็จะเป็นลวดที่เขาใช้บ่อยเบอร์ที่ใช้บ่อยนะครับส่วนมากพันแต่ไดลงสีสิทีนี้ ลวดเส้นเท่านี้ นะครับพอเราไปถึงอย่างเงี้ยมันไม่มีนะครับ มันก็ไม่ได้ ไปสั่งตามเว็บไซต์สั่งอะไรเขาก็แบ่งขายอยู่นะขายเป็นขีดมาเหมือนกันเนี่ยแต่ว่าในส่วนนั้นก็10 กว่าวันก็ยังส่งไม่ถึงนะบางทีนะครับนี่ครับมีปัญหาอยู่สีก็บวมด้วยนะ คิดว่าน่าจะค่าใช้จ่ายก็คงจะหลายร้อยอยู่นะครับก็ต้องคุยกับลูกค้าก่อนแต่ผมว่าหาซื้อหม้อแปลงมาใส่ใหม่มันจะดีกว่า น่าจะง่ายกว่านะครับนี่เล่าให้เพื่อนฟังนะครับในกรณีแบบนี้มีด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็การเช็คหม้อแปลงจนเห็นว่าหม้อแปลงขาดก็ทำอย่างนี้ด้วยนะครับ เล่าสู่เพื่อนฟังนะ หรือว่าในกรณีที่ลูกค้าอยากจะใช้ในส่วนของ12โวลต์นะเพื่อนอย่างเช่นตัวนี้มันไม่ได้เนาะ สมมติว่านะครับ ก็มาเช็คตัวนี้นะครับ เช็คตัวนี้ต่อไปนะครับ แต่ผมยังไม่ทำนะเดี๋ยวนี้แต่ผมจะเล่าให้เพื่อนฟังว่าจะทำ ในกรณีที่ลูกค้าบอกว่าโอ้โหตอนนั้นมันเป็นไรละแต่พอดีมีหม้อแปลงข้างนอกอยู่นะครับเป็นอะแดปเตอร์เป็นหม้อแปลงก็จะมาป้อนเข้าตรงนี้เราก็มาทำในส่วนของตรงนี้ได้นะครับ นะครับ เราต้องคุยกับลูกค้าก่อนในช็อตนี้ เผื่อบางทีลูกค้าไม่มีหม้อแปลงตรงนั้นแล้วก็ไม่อยากจะซ่อมอยากจะซื้อใหม่ก็มีเพราะว่าแอมทุกวันนี้ก็ถูกลงนะตัวเล็ก นะครับ ก็เป็นงั้นด้วยเนี่ย นะครับ ที่เล่าให้ฟังนะครับเพื่อน ไปเป็นแนวทางนะในการทำ นะครับ คืองานนี้ถูกพักไว้นะเพื่อนนะถ้ามีต่อเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่ฟังแต่ถ้าไม่มีต่อก็จบแค่นี้ เป็นงั้นนะแล้วคนอื่นมาทำนะ เรื่องทางเล่าให้เพื่อนฟังนะครับในกรณีที่แบบนี้ถือว่าเสียเยอะอยู่นะครับค่าซ่อมก็อาจจะ ลูกค้าก็อาจจะพิจารณาการซื้อใหม่อะไรพวกนั้นนะครับเล่าสู่เพื่อนฟังนะเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆชอบ ในส่วนของงานซ่อมนะครับ ซ่อม ไปเรื่อยๆแหละอย่างที่ผมทำเนี่ยก็เพื่อนสามารถกดติดตามได้ ยังมีอยู่3ช่องนะช่างวิทย์เลิงนกทาช่องที่1ช่องที่2ช่องที่3นั้นเพื่อน เพื่อนยังไม่ได้ไปดูไป ชม ก็บางครั้งบางทีติดปัญหาในการซ่อมก็อาจจะเป็นคล้ายๆกันเหมือนๆกันก็ลองเข้าไปดูนะช่างวิทย์เลิงนกทามีอยู่3ช่องนะครับ แล้วก็เพื่อนคนใดอยากจะสนับสนุนช่องรายการช่างวิทย์ก็สนับสนุนได้ที่การสมัครสมาชิกนะครับ เงื่อนไขก็ตามนั้นนะครับเข้าไปดูก็ รายละเอียดอยู่ตรงนั้นนะครับหรือเพื่อนคนใดอยากจะสนับสนุนค่าเป๊กมาก็ได้นะครับ <laughs> ได้หมดละนะครับ ถือว่าในส่วนนี้ช่างวิทย์เลิงนกทามาเล่าประสบการณ์สู่ฟังนะครับ แล้วก็สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นสิ่งที่เพื่อนจะเห็นให้เป็นกรณีศึกษาไปนะครับ คลิปกรณีศึกษานี่พูดยาวไปนะพูดถึงเนาะ นี่ก็10 กว่านาทีแล้ว ถ้าเกิดว่าเพื่อนคนใดดูจบนะก็ อาจจะต้องพิมพ์คอมเมนต์อะไรเข้ามาหน่อยนะเพื่อน เล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงก็จะ หาอะไรมาเล่าสู่ฟัง พอดีมีงานต่อนะครับตอนนี้ถูกพักไว้ก่อนนะครับ เจอกันนะครับ สวัสดีครับ